นี่ เอา บุ้มทีเดียว เป็นไง บอกแล้ว สวัสดีครับมาเจอผมมอน้อยแบกเป้เที่ยววันนี้ผมมาติดเกาะร้าง อยู่ที่ไหนไม่รู้แต่ตอนนี้ผมอยู่คนเดียวในบริเวณนี้ น่าจะทั้งเกาะมีผมคนเดียวนะ ก็บรรยากาศตอนนี้ก็ ลมแรงมาก เหมือนฝนจะตกเลยครับทางนู้น ตรงนี้ก็จะเป็นฝั่งลาวนะ ภารกิจแรกผมก็คือ หาเศษไม้เพื่อที่จะไปสร้างบ้านกัน ไปสร้างบ้านกันครับทุกคนมาเก็บไม้กันครับทุกคนตอนนี้ ผมจะหาประมาณ2 เมตรนะหรือเมตร กว่า โอเค ผมได้มาแล้วครับทุกคน เดี๋ยวเราจะไป อุ้ยหนามแบบเยอะ ดูดิเชี่ยแหลมๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยวเรา จะไปหาทำเล สร้างบ้านกันครับไปครับน้องๆ พายุกันนะครับ เราจะทำให้เป็นเสร็จ ก่อนที่พายุจะมาจะได้มีบ้านอยู่ เฮ้ย ต้นไม้แบบอย่างเยอะ สวยทั้งนั้นเลยครับทุกคน เป็น ทุ่งหญ้า ทุ่งหญ้าเฮ้ย เฮ้ย โอ้เราเจออาหาร โอ้เราเจออาหารทุกคน โอ้ขอบคุณ ขอบคุณพระเจ้าดูดิว้าว ว้าว โอ้ สุดยอดสุดยอด อ่ะ เด็ดมาปัด ไป นี่ เราได้ของป่ามาแล้วคุณ โอ้ my god เราเห็น อาหารเสบียงอีกแล้วทุกคนนี่ เสบียงอาหารโอ้ย ว้าว มันคือ เบอร์เกอร์เคียงเบอร์เกอร์ พอแล้วพอแล้วไอ้สัตว์อันนี้ สาระเป็นเชื้อเพลิง เอาไปเผา ให้มันเป็นเชื้อเพลิงได้ แต่ตอนนี้ผมเห็นอาหารอีกแล้วทุกคนโอ้โหอาหารว้าว ว้าว โอ้ อาหารเสบียง โอ้โหโชคดีมากเลยครับนี่ดู นี่ ว้าวไข่แมงปอว้าวสุดยอดนี่เสบียงเราเก็บแม่ง ขอ อย่าแตกนะ เฮ้ นี่เสบียงเราโอเคไป ลุยกันต่อ เราจะไปหาหลังคาเราใส่กระเป๋าเรียบร้อย มันโอ้ย มันจะออกมาต้นไผ่ มันจะออกมาต้นไผ่นะครับทุกคน นี่ ไง พอก่อน ใช้หัวคิดกันเอาอะไรดี และนี่ผมก็ได้เชือกมาแล้วนะครับทุน อันนี้น่าจะเป็นทำเลผมเลือกตรงนี้โอเคเดี๋ยวผมไปเอาไม้ก่อนไป นี่คือเสบียงเรา เอาวางไว้นี่ ผมจะตั้งเสาหลักแล้วนะไป มาตั้งกัน เดี๋ยวผมจะทำเป็นสามเหลี่ยม เป็นกระโจมขึ้นนะครับ ตอนนี้ผม รู้แล้วทุกคน ผมจะทำหลังคายังไง เราจะหาไม้มา ทำเป็นคานมันนะครับ ตรงนี้พอ อันนี้ผมจะเป็น ทำเป็นประตูนะประตูเข้า ข้างๆก็จะปิด พันไป พัน เราจะพันเป็น 3x มัด เรียบร้อย ไปหาอีกกิ่งหนึ่งครับ ที่มันน้อยๆแบบนี้ ไป โอ้ เหี้ยอย่างไกลเลยว่ะ เดี๋ยวเราจะหาได้ สวยงามตามท้องเรื่องเบดิจูด เราก็จะได้โค้งประมาณนี้ แล้วก็ ไปหาที่มุงกันเราจะไปหาของเพิ่มนะ เอามาเป็นมุงหลังคาเราไม่รู้ว่าจะเอาอะไร น่าจะเป็นต้นหญ้าหรือเปล่า อ่ะ โอ้คือน้ำในกอนี้แบบว้าว เปียกๆเลย มาชิมดูว่ามันจะอันตรายไหม ถ้าอันตรายมันจะฝาดๆหรือเปล่า กูมั่ว น่าจะพอ ไป รี very good เลย แค่นี้ก็ สุดยอดแล้ว แต่เสบียงผมที่เก็บมา ผมเอาใส่ถุง วิ่งโอ้กระจุยกระจายหมดเลย มาดู โอ้ ดูไข่เรา มาดูไข่ ดูไข่ แตกยับเยินไม่มีชิ้นดีแต่เราก็กินได้ขี้ดินทรายก็ไม่สนดู เรากินเพื่อพลังชีวิต ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เกือบปูดแล้วสัตว์เกือบปูดแล้ว ตอนนี้ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะเมื่อกี้ผม ได้มาต่อเติม โครงข้างล่างสองขา เพื่อที่จะ เอาไว้ พิงกำแพงเรา นี่ มันก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน นี่เป็นไงบ้านติดเกาะเรามาดู อันนี้ผมก็ไปเก็บเชือกมานะ เมื่อกี้ไปหา อุปกรณ์มา ได้มาแบบ อย่างเยอะเลยอันนี้คือเชือกนะของชาวประมง เราไม่มีมีดนะครับเราก็จะเอาไม้ไผ่ตัวนี้ ที่มันแบบ คมๆบาดมือเราได้ จับมาทั้งสองข้างแล้วก็ ลูดไปลูดมา เพื่อที่จะให้มันตัด อันนี้ไม่ใช่ละไม่ใช่ละเนี่ยตรงนี้เมื่อกี้หยอกนี่แป๊บเดียวเป็นไงโอ้โห เราก็ได้เชือกมาแล้ว หล่อแท้เลยทีเดียวเชียว พราม ตอนนี้ บ้าน ผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยโอ้โหเล่นซะ ค่ำเลยนะ อันนี้เอาไว้เป็นหลบแดดนะครับ น่าจะกันฝนไม่อยู่ ยังไงฝีมือ ไปหาก่อไฟกัน ไปหาเศษไม้กันนะครับ ผมน่าจะเอาไปจุดไฟได้นะ โอเคเอาไปแค่นี้พอเดี๋ยวรบกวนมันเยอะ ไป อย่าปิวนะ มัน จะมีขี้วัวนะครับ ผมจะก่อไฟติดหรือไม่ ด้วยมูลวัว ตอนนี้ผมมีแท่งแมกนีเซียมมาดูกันว่าผมจะจุดติดหรือไม่ โห ไม้ก็คือ ไม่ได้เลยครับทุกคน ไม้เปียกมาก อันนี้มูลวัวเรา มาดูว่าจะติดไหม อุ้ย โอ้เอาเรื่อง แป๊บเดียวติดเลย แต่ติดแป๊บเดียวนะนุ่น ไม่น่าจะได้ ขอไปหาเชื้อเพลิงอีกก่อนนะครับ อันนี้ก็คือ เชื้อเพลิงเรา มาดูกันว่าจะติดไหม ช่วงนี้แบบฝนตกนะ ชื้นมากเลยครับทุกคน โอ้ชื้นจัด นุ่น มา ทำดีๆละ มันเป็นเพราะนุ่นนะ บุ้มทีเดียว เป็นไง บอกแล้ว มุนมุนงัวมุนงัวได้วะ มันชื้นๆอยู่ อย่า อย่าสิเพื่อน อะไรใส่ได้ แสงมืดตึ๊บไม่รู้ว่าจะเห็นผมไหมอันนี้คือ ใช้ไฟช่วยนะผมลองดูแล้วแบบก่อไฟพยายามก่อไฟให้แบบสูงขึ้นมากแล้วนะมันยังไม่เห็นเลยกล้องอะ แต่ตอนนี้ ผมไม่ได้กินข้าวมาตั้งแต่ ถึงนี่นะก้าวแรกที่มานี่ผมยังไม่ได้กิน ข้าวเลยนี่ อันนี้ก็คือ ผลไม้ที่เราเก็บได้ เราก็จะมากินกันมาใจ โอ้โห นี่หายไป ดู หวานฉ่ำเลย